สวัสดีครับก๊อฟครับต้อนรับ W210 นะครับ วันนี้ติดตั้งในส่วนของจอ Android นะครับพร้อมกล้อง 360 องศาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกครับนี่คือกล้องด้านหน้านะครับ ครับนี่คือด้านข้างนะครับใต้กระจกนะครับ ด้านหลังครับ อีกมุมหนึ่งครับโอเคครับสวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน W210 นะครับ ปลุกฟื้นคืนชีพครับ รถสะสมครับ ลูกค้าอยากได้จอ Android นะครับซึ่งมี Google Map YouTube นะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้อง 360 องศาครับเลยมาจัดตัวนี้เลยครับเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับซึ่งมาพร้อมกล้อง 360 องศาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมี YouTube นะครับปกตินะครับช่องแอร์นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับเราก็ทำงานเป็นงาน custom build นะครับย้ายลงมาล่างใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ นะครับ Google Map ครับแผนที่นำทางครับ นะครับยังไม่พอนะครับ มาดูในส่วนของ YouTube ครับก็จะมีทุกคอนเทนต์เลยนะครับนี่ครับ ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยได้ด้วยครับนี่ครับ สามารถแบ่งได้2หน้าจอครับระบบ split screen ครับ นี่ครับ YouTube เต็มจอนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็จะมีNetflix ด้วยนะครับรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ดิจิตอลทีวีครับ3579อมรินทร์ทีวีครับ นี่ครับ แล้วก็ยังมีวิทยุไทยแลนด์นะครับแล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล้องรอบคันครับ ความปลอดภัย 100% ครับสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับกล้อง 360 องศาครับ ซึ่งมาพร้อมกับจอ Android นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูครับ 2D ครับ มุมล้อนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เราจะออกจากที่จอดรถนะครับเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ดีเรียบร้อยครับนี่เดินออกจากที่จอดรถแล้วนะครับนี่ครับ ภาพนี้คมชัดครับท่านผู้ชมครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับ ระบบทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลยครับ 2D แล้วก็ 3D ครับ นี่ครับ 3D ครับสามารถเช็คได้เลยครับรอบคันครับ ไม่มีสิ่งกีดขวางแน่นอนครับ แต่มุมซ้ายนะครับ มุมขวานะครับด้านข้างนะครับเป็นระบบทัชสกรีนครับ กล้อง310องศาครับซึ่งมาพร้อมกับจอ Android ครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลังครับ ออโต้เลยครับแล้วก็สามารถนะครับกดเช็คได้เช่นเดียวกันครับนี่ครับ ด้านหลังครับ นี่ครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ